สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับผมคนบ้านๆขอรายงานตัวนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอยู่ที่นะครับ กรมอู่ทหารเรือนะครับที่ถนนอรุณอมรินทร์นะครับฝั่งธนบุรีนะครับกรุงเทพมหานครนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพานะครับลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับมาชมนะครับขบวนพยุหยาตราทางชลมารคนะครับในการพระราชพิธีเสด็จดำเนินถวายพระกฐินนะครับในปีพ.ศ. 2567 นะครับเนื่องในโอกาสนะครับพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบนะครับวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 นะครับ ตอนนี้นะครับผมยืนอยู่ที่กรมอู่ทหารเรือนะครับที่ถนนอรุณอมรินทร์นะครับกรุงเทพมหานครนะครับ ผมไม่มีบัตรนะครับผมก็เลยยืนอยู่รอบนอกนะครับเอาเป็นว่าให้พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับก็ชมในคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับ พี่ๆทหารเตรียมพร้อมมากนะครับเพราะว่าพี่ๆทหารเตรียมพร้อมตั้งแต่เช้านะครับ ตั้งแต่บวงสรวงเรือนะครับตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ ที่กรมอู่ทหารเรือนะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณ เที่ยงนะครับ ภายในงานนะครับจะมีจุดนะครับให้บริการน้ำดื่มและอาหารฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับคนที่ หิวน้ำนะครับหรือหิวอาหารนะครับก็สามารถไปติดต่อที่จุดบริการได้นะครับฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เดี๋ยวผมต้องขอตัวนะครับไปรับน้ำรับอาหารนะครับเพราะว่า ตั้งแต่เช้าเลยนะครับผมยังไม่ได้ ทานอะไรเลยนะครับแม้แต่น้ำดื่มนะครับผมต้องขอตัว ไปรับน้ำก่อนนะครับเพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับสวัสดีครับ
ที่สะพานพระราม8คนไม่เต็มเมื่อไหร่ ป้าไปวัดอมรินทร์ท่าน